สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สุภาวีจะพาท่านมาชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านติดคลองน้ำนะคะ ซึ่งจะให้ความร่มเย็นมากๆ พร้อมกับต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นวิวภูเขาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมด 172 ตารางวา เปิดขายอยู่ที่ 7.5 ล้านนะคะ รวมกับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ประกอบด้วยบ้าน2หลังนะคะ ก็คือ1หลังใหญ่แล้วก็1หลังเล็ก หลังเล็กนะคะจะเป็นบ้าน2ชั้นค่ะ มี1ห้องนอนใต้หลังคานะคะ แล้วก็จะมี1ห้องน้ำ แล้วก็พร้อมกับห้องนั่งเล่นนะคะ อยู่ด้านล่าง ซึ่งห้องนอนอยู่ด้านบนใต้หลังคา ห้องด้านล่างก็จะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆ หลังเล็กนี่จะติดกับคลองน้ำเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีวิวเขาด้านหลังนะคะ ส่วนบ้านหลังใหญ่นะคะ ก็จะมี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็2ห้องน้ำ ขณะเดียวกันก็จะมีด้านข้างด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีอีก1ห้อง ซึ่งเป็นห้องใหญ่ๆเลยอะค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว สามารถทำห้องนอนเพิ่มได้อีก1หลังเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกของระเบียงบ้านที่อยู่ด้านหลังนะคะ พร้อมกับนั่งรับลมชมวิวนะคะ ชิลๆเลยล่ะค่ะ ส่วนคลองน้ำนะคะ ก็แนะนำว่าลอกคลองเสร็จนะคะ แล้วก็วางแนวหิน แล้วก็ปลูกต้นไม้ ซึ่งจะสวยมากๆเลยอะค่ะ หลังนี้นะคะ ในทำเลแบบนี้นะคะ ของที่ใกล้ถนนธนะรัชต์ หรือว่าใกล้ถนนผ่านศึก ใกล้แหล่งรวมอาหารนะคะ น้อยมากค่ะ ที่จะมีบ้านนะคะ ที่ติดกับคลองน้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยค่ะ จะดีมาก อากาศเย็นนะคะ การเดินทางก็สะดวก ความปลอดภัยก็ดีค่ะนะคะ ซึ่งมีควบคุมเปิดปิดบ้านนะคะ หมายถึงประตูนะคะ ผ่านระบบมือถือนะคะ ถามว่าในราคาประมาณนี้ สุภาวีว่าก็โอเคอยู่นะคะ มาตกแต่งปรับปรุงดูก็สวยดีค่ะนะคะ นี่ลักษณะภายในห้องนอนนะคะ ก็มีหนึ่งห้องนอนใหญ่ หนึ่งห้องนอนเล็ก ทุกห้องนอนค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีห้องน้ำข้างนอกอยู่ด้วย นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ซื้อมาก็ต้องปรับปรุงตกแต่งอีกนิดหน่อยค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ และจะดูสวยมากนะคะ ส่วนบ้านหลังเล็กก็นะคะ ปรับปรุงอีกนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ ก็จะดูดีเลยล่ะค่ะ นี่คือสภาพบ้านของสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยรอบของตัวบ้าน ซึ่งนับว่าสวยเลยล่ะค่ะ บรรยากาศดี ทำเลดีนะคะ หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้หลังคลิปนี้นะคะ หรือติดต่อได้ที่ 094-552-9538 ได้เลยค่ะ ยินดีพาชมเลยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหานะคะ หาบ้านในราคาไม่เกิน 10 ล้าน สุภาวีแนะนำหลังนี้เลยค่ะนะคะ เอามาตกแต่งใหม่รับรองสวยหรูแน่นอน พร้อมคลองน้ำธรรมชาตินะคะ รับร่มรื่นบรรยากาศร่มเย็นมากเลยค่ะนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ และเจอกันที่เขาใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ